การเกิดใหม่ของบุรุษสู้ชีวิต ตอนที่ หนึ่งร้อยหก คุณยายแสนยุ่งตอนที่สอง นอกเหนือจากเรื่องลูกปัดมงคลและเรื่องที่เกี่ยวข้องกับแม่ของจี้ลั่วเฟยแล้วหนิงเฉิงก็ยังพูดถึงเรื่องอื่นๆอีกด้วย และถึงแม้เขาจะพูดถึงอันยี่ แต่ในใจของหนิงเฉิงก็รู้ว่าจี้ลั่วเฟยนั้นสนิทกับเขามากกว่าอันยี่ และเขาก็ไม่จำเป็นต้องปิดบังเรื่องนี้กับจี้ลั่วเฟย ท้ายที่สุดแล้วเขากับจี้ลั่วเฟยก็ยังเป็นคู่มั่นกัน ซึ่งจนถึงตอนนี้การมั่นหมายก็ยังไม่ถูกยกเลิก จี้ลั่วเฟยได้กำมือของเธอแน่นในขณะที่ฟังหนิงเฉิงพูด ในที่สุดเธอก็ผ่อนคลายลงเล็กน้อย เธอนั่งฟังหนิงเฉิงเล่าเรื่องราวต่างๆมากมาย จนกระทั่งเขาบอกว่าเพิ่งออกมาจากซากปรักหักพังของแคว้นหลานอี้และพบเธอ ในที่สุดเธอก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก และเมื่อเธอได้ยินหนิงเฉิงบอกว่าเขาได้หินวิญญาณมาหลายร้อยก้อน แม้แต่หัวใจของเธอก็เริ่มเต้นแรง แม้แต่เธอที่อยู่ในทวีปหัวน้าของเธอก็มอบหินวิญญาณให้เธอเพียงไม่กี่โหลเท่านั้น แต่สำหรับหินวิญญาณเหล่านี้ เธอได้คืนพวกมันให้กับน้าของเธอหมดแล้ว แต่แล้วเมื่อเธอได้ยินหนิงเฉิงบอกว่าเขาได้รับหินวิญญาณมานับพันก้อน เธอก็แทบจะตัวชาเพราะความตกใจ เมื่อหนิงเฉิงพูดจบ เขาก็จำได้ว่าเขาได้รับตราหยกจักรพรรดิมาด้วยเช่นกัน แต่ในขณะนี้เขาไม่ได้ตั้งใจจะนำมันออกมาตรวจสอบ ที่นี่ไม่ใช่สถานที่ปลอดภัย หากแม้แต่รัศมีเพียงเล็กน้อยจากตราหยกจักรพรรดิรั่วไหลออกมา มันก็จะก่อให้เกิดปัญหาสำหรับพวกเขาได้ หนิงเฉิงหยิบถุงเก็บของออกมา ถุงเก็บของนี้มีหินวิญญาณระดับต่ำอยู่หนึ่งพันก้อน จากนั้นเขาก็หยิบดาบสองคมออกมา และใส่เสื้อผ้าของเขาเองหลายชุดลงในถุงเก็บของ ลั่วเฟย นี่สำหรับเจ้า ตอนนี้มันมีแต่เสื้อผ้าของข้าเท่านั้น ดังนั้นเจ้าต้องรอจนกว่าเราจะไปถึงทวีปหัวข้าจะพาเจ้าไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ หนิงเฉิงกล่าว ขณะที่เขายื่นถุงเก็บของให้กับจี้ลั่วเฟย ถึงกระนั้นเขาก็กังวลว่าจี้ลั่วเฟยจะไม่รับของของเขา เหมือนกับที่เธอทำกับน้าของเธอ อืม ขอบคุณ ตรงกันข้ามกับที่หนิงเฉิงคาดหวังไว้ จี้ลั่วเฟยไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อย และรับถุงเก็บของจากหนิงเฉิงมา จากนั้นเธอก็มัดถุงเก็บของไว้รอบเอวของเธอ หนิงเฉิงรู้สึกโล่งใจ สำหรับถุงเก็บของนั้น เขามีของมากมายติดตัวอยู่แล้ว ในขณะนี้ไม่เพียงแต่ระดับพลังยุทธของจี้ลั่วเฟยจะต่ำเท่านั้น เธอยังมีทรัพยากรการบ่มเพาะไม่เพียงพออีกด้วย ลั่วเฟย เจ้ารู้ไหมว่ารากฐานจิตวิญญาณของเจ้าคืออะไร หนิงเฉิงนั้นมีวิธีการฝึกฝนธาตุน้ำระดับลึกล้ำและธาตุดินระดับลึกล้ำอีกด้วย หากจี้ลั่วเฟยไม่ได้มีรากฐานจิตวิญญาณธาตุดินหรือน้ำ เขาก็จะหาวิธีการฝึกฝนที่ทรงพลังที่เหมาะสมกับเธอให้ ข้ามีรากฐานจิตวิญญาณหลักคู่ นั่นคือธาตุน้ำและไฟ แต่รากฐานจิตวิญญาณหลักของข้าเบี่ยงเบนไปทางธาตุน้ำมากกว่า จี้ลั่วเฟยตอบเมื่อถูกหนิงเฉิงถามเกี่ยวกับเรื่องรากฐานจิตวิญญาณของเธอ แต่แล้วเธอก็คิดถึงรากฐานจิตวิญญาณของหนิงเฉิงทันที เธอรู้ว่ารากฐานจิตวิญญาณของหนิงเฉิงนั้นย่ำแย่มาก แม้ว่าเขาจะพบกับโอกาสที่น่าอัศจรรย์มากมาย แต่เขาจะสามารถฝึกฝนได้อย่างรวดเร็วขนาดนี้ได้อย่างไร หนิงเฉิงหัวเราะขึ้นมาทันที ก่อนจะพูดว่า เยี่ยมเลย ข้ามีวิธีการฝึกฝนระดับลึกล้ำธาตุน้ำอยู่พอดี นับจากนี้ไปเจ้าลืมเรื่องที่เจ้าฝึกฝนตอนนี้ไปซะ เจ้าสามารถใช้วิธีฝึกฝนธาตุน้ำนี้ได้โดยตรง เมื่อพูดเช่นนั้นแล้วหนิงเฉิงก็หยิบชิ้นส่วนหยกออกมาและมอบให้กับจี้ลั่วเฟย ไม่ว่าเจ้าจะสามารถอ่านเนื้อหาในชิ้นส่วนหยกนี้ได้หรือไม่ก็ไม่สำคัญ เนื่องจากเรามีความสัมพันธ์กันมาตั้งแต่แรกแล้ว ข้าจะช่วยสอนมันให้กับเจ้า และในไม่ช้า ระดับพลังยุทธของเจ้าก็จะแซงหน้าข้า อืม ตกลง จี้ลั่วเฟยพยักหน้า ในขณะนี้ถึงแม้เธอจะไม่เข้าใจถึงความสำคัญของวิธีการฝึกฝนระดับลึกล้ำ แต่เธอก็รู้ว่ามันควรจะทรงพลังมากกว่าวิธีที่เธอฝึกฝนอยู่มาก ลั่วเฟย เจ้ามีหินวิญญาณระดับต่ำหนึ่งพันก้อนอยู่ในถุงเก็บของแล้ว หลังจากนี้ไปเจ้าสามารถใช้หินวิญญาณเหล่านี้เพื่อฝึกฝนได้ ด้วยคุณสมบัติของเจ้า เจ้าจะทะลวงผ่านขอบเขตตระหนักรู้แน่นอน เมื่อได้ยินหนิงเฉิงบอกว่าเขาได้ใส่หินวิญญาณหนึ่งพันก้อนลงในถุงเก็บของเอาไว้ จี้ลั่วเฟยก็ตาโตขึ้นมาทันที แม้แต่ในหมู่ลูกศิษย์หลักของสำนักดาวตกที่อยู่ในขอบเขตตระหนักรู้ ก็มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะมีหินวิญญาณนับพันก้อนได้ และคนเหล่านี้ทั้งหมดนั้นก็มีภูมิหลังตระกูลที่ทรงอิทธิพลมาก เนื่องจากเธอมีรากฐานจิตวิญญาณคู่ แม้ว่าเธอจะได้รับการปฏิบัติที่ดีในสำนักดาวตก แต่ก็ยังไม่สามารถเทียบกับคนเหล่านี้ได้ ยิ่งไปกว่านั้น หากเธอต้องการอยู่ในสำนักและเรียนต่อ เธอก็จะต้องมีเงินด้วย เช่นนั้นแล้ว เธอจึงต้องทำงานหลายอย่าง แต่เนื่องจากเธอเพิ่งมาถึงสำนักดาวตกได้ไม่นาน ดังนั้นเธอจึงไม่มีโอกาสได้รับภารกิจใดๆเพื่อรับหินวิญญาณ หนิงเฉิง รากฐานจิตวิญญาณของข้าดีกว่าของเจ้า ดังนั้นมันจะดีกว่าถ้าเจ้าเก็บหินวิญญาณพวกนี้เอาไว้ใช้ จี้ลั่วเฟยพูด ขณะนำหินวิญญาณออกมาอย่างรวดเร็ว ยิ่งไปกว่านั้น เธอยังไม่รู้ความจริงที่ว่าวิธีการฝึกฝนระดับลึกล้ำนั้น มีค่ามากกว่าหินวิญญาณระดับต่ำเพียง หนึ่งพัน ก้อนนับไม่ถ้วน หนิงเฉิงหัวเราะก็จะตบไปที่ถุงเก็บของของเขาเอง และพูดว่า ไม่ต้องห่วงนะ ข้ามีหินวิญญาณหลายพันก้อนอยู่ที่นี่ เจ้าไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับมันหรอก เอาละ ตอนนี้เจ้าช่วยบอกข้าได้ไหมว่าทำไมเจ้าถึงมาที่ทะเลทรายฟ้าคำรนคนเดียว เมื่อเห็นจี้ลั่วเฟยสงบลงกว่าเดิมเล็กน้อยแล้ว หนิงเฉิงก็รู้ว่าคราวนี้เธอจะต้องตอบคำถามเขาอย่างแน่นอน จี้ลั่วเฟยก้มหัวลงก่อนจะพูดด้วยเสียงเบาว่า น้าของข้ายืนยันว่าจะให้ข้าแต่งงานกับคนตระกูลซุย ซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดตระกูลที่ยิ่งใหญ่ของทวีปฮั่ว แต่ข้านั้นไม่ยินยอม ข้าอยากกลับไปที่เขตปกครองชางฉินเพื่อพบเจ้า ดังนั้นข้าจึงเข้ามาที่ทะเลทรายฟ้าคำรนด้วยตัวเอง เฮ้ย จนป่านนี้ยังมีการคลุมถุงชนอีกงั้นเหรอ หนิงเฉิงพูดด้วยความโกรธเล็กน้อย คลุมถุงชนคืออะไรเหรอ จี้ลั่วเฟยถามด้วยความสงสัย หนิงเฉิงก็เพียงแค่ยิ้มเบาๆและรีบเปลี่ยนเรื่อง น้าของเจ้าไม่ได้บอกเจ้าเกี่ยวกับเรื่องอื่นงั้นเหรอ ข้าได้ยินว่าจะมีการสร้างสำนักระดับหกดาวขึ้น และจะมีการจัดการแข่งขันระหว่างห้าสำนักขึ้นด้วย เจ้าไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้หรือ จี้ลั่วเฟยพยักหน้าและกล่าวว่า อ๋อ ใช่แล้ว มีเรื่องเช่นนั้นจริงๆ การแข่งขันนี้ไม่เพียงแต่จะคำนึงถึงความแข็งแกร่งโดยรวมของสำนักระดับห้าดาวห้าแห่งในทวีปฮั่วเท่านั้น แต่มันยังเป็นตัววัดอิทธิพลเบื้องหลังของสำนักระดับห้าดาวเหล่านั้นด้วย การตัดสินนั้นจะขึ้นอยู่กับความทรงพลังและความแข็งแกร่งโดยรวม พวกเขาจะคัดเลือกจากลูกศิษย์ขอบเขตตระหนักรู้จากทั้งห้าสำนักมาและมาแข่งขันกัน เช่นนั้นพวกเขาก็จะมีโอกาสได้รับเลือกไปยังทวีประดับกลางงั้นเหรอ หนิงเฉิงรีบถามอีกครั้ง นี่เป็นคำที่เขาอยากจะถาม เขามีเหรียญตราของสำนักฟ้ากระจ่างระดับห้าดาวอยู่ ถ้าเขาสามารถเข้าร่วมสำนักระดับห้าดาวได้ เขาเชื่อว่าเขาจะสามารถไปถึงตอนปลายของขอบเขตตระหนักรู้ได้อย่างรวดเร็ว และปรับปรุงความแข็งแกร่งของเขาขึ้นอย่างมาก การแข่งขันนี้มันขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่ง ถ้าเขาสามารถเข้าร่วมการแข่งขันนี้ได้ เขาก็มีโอกาสที่จะได้ไปยังทวีประดับกลาง หนิงเฉิงรู้อยู่แล้วว่า ถ้าหากเขาต้องการทะลวงไปยังขอบเขตที่สูงกว่า การอยู่ในทวีประดับต่ำแบบนี้คงไม่ได้ผลอะไรมากนัก วิธีเดียวที่จะเป็นไปได้คือ เขาต้องหาวิธีไปที่ทวีประดับกลาง หรือไม่ก็ระดับสูงไปเลย เมื่อเขามีโอกาสนั้น เขาก็จะก้าวเข้าสู่ขอบเขตระดับสูงแน่นอน ข้าไม่ค่อยรู้เรื่องนี้มากนัก เนื่องจากข้าอยู่ที่สำนักดาวตกได้ไม่นาน หนิงเฉิงก็ส่ายหน้าและพูดขึ้นมาว่า ลั่วเฟย เจ้าอยู่ในขอบเขตรวบรวมลมปราณขั้นที่ห้าเท่านั้น เจ้าเอาชีวิตรอดในทะเลทรายฟ้าคำรนได้นานขนาดนี้ได้ยังไง แล้วเจ้ามาที่นี่คนเดียวได้ยังไงกัน ดวงตาของจี้ลั่วเฟยเผยเห็นถึงร่องรอยของความโศกเศร้า ขณะที่เธอตอบว่า ตอนที่ข้ากำลังเดินทางผ่านทะเลทรายฟ้าคำรนนั้น ข้าก็ได้บังเอิญพบกลุ่มคน พวกเขาใจดีมาก พวกเขาเองก็ถูกศัตรูไล่ล่ามาเช่นกัน พวกเขากำลังมุ่งหน้าไปสู่ทวีปหยวน ข้าอยู่กับพวกเขาตั้งแต่นั้นมา ดูเหมือนว่าพวกเขาจะรู้เส้นทางที่ปลอดภัยกว่า และด้วยความช่วยเหลือนี้ เราจึงสามารถเดินทางในทะเลทรายนี้ได้ สองสาม เดือน ยิ่งไปกว่านั้นแล้ว เราก็ไม่พบอันตรายอะไรมากนัก ทว่าเมื่อสามวันก่อน เราได้พบกับมังกรทรายเข้า เมื่อหนิงเฉิงได้ยินเรื่องนี้ เขาก็รู้ทันทีว่าสถานการณ์ต้องแย่แน่นอน สาเหตุที่เขาหลงทางนั้นก็เป็นเพราะว่าเขาถูกมังกรทรายสีเหลืองพัดผ่านมา หนิงเฉิงก็ได้แต่ถอนหายใจ โลกนี้มันช่างโหดร้ายจริงๆ หากคุณทำให้ผู้มีอำนาจขุ่นเคืองเข้าแล้ว คุณก็ไม่สามารถอยู่ในจุดที่คุณเคยอยู่ได้ และต้องถูกขับไล่ออกมา มังกรทรายนั้นน่ากลัวมาก และผลที่ตามมาก็คือ มีบางคนในกลุ่มนั้นหลงทางไป ข้านะติดตามคนอีกสองสามคนไปด้วยกัน แต่เราก็ได้เบี่ยงเบนจากเส้นทางเดิมแล้ว และไม่รู้ตำแหน่งที่แน่นอน หลังจากนั้นไม่นาน พวกเราก็ได้พบกับจอมยุทธอันธพาลพวกนั้น พวกเขาคือสี่คนที่เจ้าฆ่ามาก่อนหน้านี้ หลังจากที่พวกเขาเข้ามาขวางทางเรา พวกเราก็ได้แต่แยกกันวิ่งหนีกันไปคนละทาง อาจจะเป็นเพราะว่าใบหน้าของข้าเสียโฉม พร้อมกับระดับพลังยุทธที่ต่ำต้อย ในตอนแรกพวกมันจึงไม่ได้สนใจข้ามากนัก ข้าเลยใช้โอกาสนี้วิ่งหนีไปอย่างบ้าคลั่ง จนในที่สุดข้าก็ได้พบกับเจ้า น้ำเสียงของจี้ลั่วเฟยนั้นเบามาก เห็นได้ชัดว่าเธอกังวลเรื่องเพื่อนร่วมทางของเธออยู่ หนิงเฉิงไม่รู้ว่าจะปลอบใจจี้ลั่วเฟยยังไง ดังนั้นเขาจะเปลี่ยนเรื่องอีกครั้งและถามว่า ลั่วเฟย ข้าอยากจะถามเจ้าเกี่ยวกับคนจากสำนักดาวตก เจ้าพอจะรู้จักคนที่ชื่อเมิ่งหยูจริงหรือเปล่า หนิงเฉิงก็ไม่ได้คาดหวังนักหรอกว่าจี้ลั่วเฟยจะรู้จักกับเมิ่งหยูจริง เพราะสำนักดาวตกนั้นมีผู้คนอยู่มากมายเกินไป ยิ่งกว่านั้นจี้ลั่วเฟยก็ไม่ได้ใช้เวลามากนักในสำนักดาวตก ดังนั้นการที่เธอจะไม่รู้จักเมิ่งหยูจริงก็เป็นเรื่องปกติแล้ว